สิ่งเหล่านี้ได้รวบรวมมาทั้งพระไตรปิฎกทั้งพระสุตตะ อภิธรรมวินัย นิพพามินีปฏิปทาและปฏิสัมภิทาญาณ อาตมาได้รวบรวมมาให้เป็นชิ้นเดียวเลย วิธีการที่เราจะรู้เห็นทุกขสัจจะและก็สมุทัยสัจจะ ก็มีอย่างเดียวใช่ไหมเรารู้กันดี เมื่อวานเราก็พูดถึงหัตถยรูป พวกวัตถุที่เกิดขึ้น ของมโนทวาร ที่มันคู่กันกับจิตและกับเจตสิกที่มันเกิดร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราจะรู้และเห็นทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะได้อย่างไร อันนี้บางคนอาจจะเข้าใจ แต่ว่าลึกซึ้งมาก เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาแบบนี้มาใช่ไหม วิธีที่เราจะรู้และเห็นทุกข์และก็สมุทัยคือการเจริญอริยสัจข้อที่1ข้อที่2ที่อาตมาก็พูดอยู่ เพื่อที่จะไปเห็นทุกข์แล้วก็ เหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์นั่นคืออริยสัจข้อที่1ข้อที่2ใครก็ตามที่เห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็หลุดพ้นแน่นอนใช่ไหมเพราะจะมีอารมณ์ที่จะไปปฏิบัตินิโรธ การเห็นรูปแต่ละอย่างเช่นอาตมาพูดถึงรูปปรมัตถ์ก็คือรูปกาพย์นั่นแหละ สิ่งที่เห็นได้ยากนั่นแหละ ที่คนเขาคิดว่ามันเห็นแล้วไม่ได้ไม่มีทางนะ การเห็นรูปแต่ละอย่างในรูปกาพย์แต่ละประเภท เป็นการเห็นรูปปรมัตถ์ที่อาตมาพูดนั่นแหละ ที่แม่ออกเพิ่นกำลังปฏิบัติอยู่นั้น แม่คำพัดนะอาจารย์กำลังสอนเพิ่นนะเพื่อให้เห็นรูปกาพย์ คือการเห็นรูปปรมัตถ์คือการเห็นร่างกายของเรานี้มันมีธาตุทั้งสี่ ซึ่งต้องใช้สมาธิที่มั่นคงและก็มีกำลัง คนที่จะเห็นทุกข์แล้วก็สมุทัยได้ต้องมีสมาธิที่มีกำลังอย่างน้อยก็ต้องฌานสี่ใช่ไหม จึงจะสามารถรู้และเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้ ฟังดีๆนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้อยู่ในพระสูตรต่างๆเช่นสมาธิสูตร สัตตสังยุต สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโตภิกขเวภิกขุยถาภูตาปชานาติดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ ภิกษุผู้มีสมาธิย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง รู้ชัดอะไรเลยตามความเป็นจริง รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี่คือทุกข์ รู้ชัดตามความจริงว่านี่คือสมุทัย เหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ใช่ไหม ทุกข์แล้วก็เหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ ทุกข์ที่เราเห็นคือทุกขสัจจะ แล้วก็เหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์ที่อาตมาพูดให้ฟังนั่นแหละ เมื่ออวิชชาเกิดขึ้นปฏิสนธิเกิดขึ้น แต่อันนี้เราไม่ต้องพูดถึง วันใดวันหนึ่งที่เราเจริญสมาธิไปจนถึงระดับฌาน ก็จะสอนให้พิจารณา ให้เห็นรูปปรมัตถ์แล้วก็นามปรมัตถ์ในเวลานั้นเราเข้าใจแล้วว่าขันธ์ห้า เราเห็นด้วยญาณนะ ไม่ได้เห็นด้วย อย่างอื่น สมาธิที่มั่นคงและมีกำลังเพื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงนั้นเขาเรียกว่า ฌาน อันเป็นบาทแห่งวิปัสสนา ไม่มีฌานจะมีปัญญาได้ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ฌานไม่มีแก่คนไม่มีปัญญา ปัญญาไม่มีแก่คนไร้ฌาน ฌานและปัญญามีอยู่ที่ผู้ใดผู้นั้นอยู่ใกล้พระนิพพาน พระสูตรหลายๆพระสูตรกล่าวถึงสมาธินี้ ไม่ว่าจะเป็นทีฆานิกาย ศีลขันธวรรค สามัญผลยสูตร ในที่นั้นพระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้ วิธีเจริญฌานทั้งสี่ แล้วจึงตรัสว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิเขาเรียกว่าสมาหิเต บริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็คือไร้มลทินแล้วเขาเรียกว่าอนังคเน ไม่พูดคำศัพท์ยากๆดีกว่า ปราศจากความเศร้าหมอง จะไม่อ่อน เหมาะแก่การใช้งานอยู่ตลอดเวลา กัมมานิเยก็คือตั้งมั่นใช่ไหม ทิเตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวด้วย อย่างนี้ภิกษุนั้น น้อมจิตไปเพื่อ ญาณทัศนะเคยได้ยินไหมญาณทัศนะเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นเองไม่ได้ถ้าไม่มีฌานญาณทัศนะมันคู่กับฌานใช่ไหม แต่เราไม่รู้ทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิธีการรู้ทุกข์สมุทัยก็ต้องมีสมาธิที่พระพุทธองค์บอกอยากให้เรารู้ทุกข์อยากให้เรารู้สมุทัย รู้อะไรตามความเป็นจริง ที่อาตมาเคยบอกตลอดว่าไม่ว่าจะเจริญสมาธิแล้ว อยากเห็นอาการ32ก็ได้เห็นอยากเห็นโครงกระดูกก็ได้เห็นอยากเห็นอธิปฏิกูล อยากเห็นอสุภะอยากเห็นพุทธานุสติเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อยากเห็นกสิณ10สมาบัติ8อดีตอนาคตกุศลอกุศลไกลๆเห็นหมดเลยภายในภายนอกด้วย ชีวิตของคนอื่นเข้าใจด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่ อย่างที่สามเขาเรียกว่ารู้ชัดตามความเป็นจริงนี่คือนิโรธคือความดับทุกข์ อย่างที่สี่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านิ ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาก็คือการดับทุกข์ใช่ไหมทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจะเห็นได้อย่างไร ชัดเจนมาก รวบรวมมาให้ทุกคัมภีร์แต่เราศึกษาแค่คัมภีร์เดียวไม่พอ ฌานทั้งสี่นั่นแหละจึงจะตรัสว่าเมื่อจิตเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือการเจริญฌานใช่ไหมจึงจะออกจากทุกข์ได้ ใครไม่เจริญฌานอย่าคิดว่าจะออกจากทุกข์ได้ในชีวิตนี้หรือชีวิตหน้าถัดๆไปด้วย ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิภิกษุผู้มีสมาธิย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงจริงไหมทีนี้ รู้ได้ทั้งสี่อย่างเลยรู้ว่าทุกข์นี่คือเหตุที่ก่อให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์ แล้วก็นี่คือทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาแต่เราไม่ค่อยได้ศึกษาในแบบนี้ใช่ไหมเราจะไปแต่ทางลัดมากกว่า เพราะฉะนั้นนี่คือผลที่ เราต้องศึกษาให้แน่ชัด อย่างทุกวันนี้มีอยู่ที่เดียวใช่ไหมคือวัดพระอ้อตอยะใช่ไหม ก่อนอื่นเราย่อมสอนให้ เจริญสมาธิที่มั่นคงและมีกำลังในระดับฌาน โดยกรรมฐานต่างๆเช่นอานาปานสติกสิณ10หรือสมาธิที่อยู่ในขั้นอุปจารสมาธิเช่น จตุธาตุววุฒานังก็คือธาตุสี่บางคนนั้นอาตมากำลังสอนอยู่ไม่ออกคำพันนะ คือเพิ่นมีฌานแล้วจึงสอนธาตุสี่ แต่บางคนที่เคยสั่งสมบารมีมาในอดีตชาติอาจจะปฏิบัติธาตุสี่ สำเร็จอย่างรวดเร็วก็ได้ใช่ไหม นั่นคือ ระดับอุปจารสมาธิแต่เป็นสมาธิที่มีฌานแล้วคือพิจารณาธาตุสี่ก็ง่ายแต่ต้องรอว่าเคยสั่งสมบารมีมาแค่ไหนจึงจะเห็นรูปกาบแล้วก็จะเตรียมตัวสอนอดีตชาติใช่ไหม อันนี้คือการเตรียมตัวด้วยนะ ที่สำคัญคือพระพุทธเจ้าพูดแบบนี้แล้วเราจะเชื่อใครทีนี้ พัฒนาแสงสว่างแห่งปัญญาสิใช่ไหมที่อาตมากำลังอยากให้เราทำให้แสงมั่นคง ในเวลานั้นอาตมาก็ได้บำเพ็ญบารมีขั้นสูงไปเลยนะนี่ สามารถทำให้คนแสงรวมได้ 1,000 ได้1 คนก็พอใจ สมาธิที่มั่นคงและมีกำลังย่อมก่อแสงสว่างที่เจิดจ้าและสว่างไสว และด้วยแสงสว่างที่เจิดจ้าสว่างไสว ที่โยคีอาตมาจะพูดโยคีในสมัยก่อนเขาเรียกว่าโยคีโยคีก็คือเรานั่นแหละไปถึงนู่นเขาจะเรียกไม่ออกได้นี่เขาจะเรียกว่าโยคีโยคี โยคีที่จะสามารถแทงตลอดความจริง ที่เป็นปรมัตถ์ เขาเรียกว่าปรมัตถสัจจะคือความจริงนะพระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายไว้ในอังคุตตรนิกายว่า อาภาวัคนะ ภิกษุทั้งหลายแสงสว่างมีอยู่4ประการ เคยได้ยินไหมไม่มีใช่ไหม แสงสว่างมีอยู่4ประการอะไรบ้าง ถ้าเราไม่มีคนแนะนำเราก็ไม่เข้าใจเราไม่รู้ว่าจะไปศึกษาเล่มไหนหน้าไหนนะ อย่างที่หนึ่งเขาเรียกว่าแสงสว่างจากดวงจันทร์มีแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมมองขึ้นไปดูสิกลางวัน อย่างที่สองเขาเรียกว่าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ มีแน่นอนเรามองดูกลางวันใช่ไหม ถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นรัศมีของเขาใช่ไหม อย่างที่สามเขาเรียกว่าแสงสว่างแห่งไฟ เวลาเราก่อไฟหรือจุดเตาแก๊สเราก็ไม่มองดูมันจะมีแสงสว่างเป็นเปลวอย่างเทียนนี่เห็นไหม อย่างสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขา ทรงตรัสไว้ว่าปัญญาภาคืออะไรรู้ไหมแสงสว่างแห่งปัญญา แต่เราตัดออกใช่ไหมทุกวันนี้ เราตัดออกไปทั้งๆที่เราจะไปพระนิพพานแต่เราตัดออกใช่ไหมข้อนี้ เพราะฉะนั้นที่อาตมาพูดนี่คือดูรายละเอียดกับสมาธิประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหาคำตอบอยู่ในหน้าไหนก็ตาม อาตมาจะพูดหน้า171เลยก็ได้นะวิธีการเจริญอานาปานสติอยู่ในวิสุทธิมรรคนี่ ในหน้าที่74จำไม่ผิดนะ การเจริญกสิณนี่ในวิสุทธิมรรคก็ไปเปิดดูในหน้า119จำบรรทัดไม่ได้เหมือนอาจารย์สมภพจตุธาตุโวทานังก็อยู่ในหน้า206อยู่ในไหนบ้างที่อาตมาพูดนี่มีอยู่6สูตรแล้วนะที่พูดจบไปเมื่อกี้นี่มี6สูตรเลยแต่เราไม่ได้จับมารวมกันใช่ไหม ภิกษุทั้งหลายรัศมี4ประการนี้รัศมี4ประการอะไรบ้างคือรัศมีแห่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไฟแล้วก็แสงแห่งปัญญาแสงแห่งปัญญาสำคัญที่สุดใช่ไหม เพราะแสงแห่งปัญญาก็คือการเจริญสมาธิ อย่างที่1 2 3มันก็มีของเขาอยู่แล้วแต่อย่างที่4เราต้องทำเองใช่ไหมภิกษุทั้งหลายความสว่าง4ประการนี้ ที่เราพูดกันเนี่ย เราอยากได้แบบใด เราอยากได้ปัญโยภาโสหรือเปล่า เราอยากได้สิ่งใดเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันอันหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงแสงสว่างในปฐมเทศนาที่ไหน พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องแสงสว่างที่ไหน ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรใช่ไหมแต่เราไม่รู้ ซึ่งพระองค์ตรัสถึงการตรัสรู้ของพระองค์ไว้ว่าภิกษุทั้งหลาย จักขุมันเกิดขึ้นแล้ว เรามีตาหรือยังเราเห็นแสงหรือยังมีตาอาตมาก็จะว่าโอ้มีแสงแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างหรืออาโลโกเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายนี้ ไม่เคยได้ฟังมาก่อน โลกียะวิปัสสนา จิตก่อแสงสว่างแห่งการเห็นแจ้ง ที่เจิดจ้า และสว่างไสวพระพุทธเจ้าพูดแบบนี้นะแต่เราไม่รู้ทำอะไรอยู่ใช่ไหม มันก็มีอยู่ใน บาลีเขาบอกไว้อยู่นะ วิปัสสโนภาโส ก็คือวิปัสสนาโลกียะนั่นแหละ โลกียะคืออะไรฌานใช่ไหม วิปัสสนาคือ วิปัสสโนภาโสอาตมาไม่ค่อยอยากพูดภาษาแบบนี้เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจ แต่โลกุตระวิปัสสนาจิตย่อม ก่อแสงสว่างที่เจิดจ้าสว่างไสว ยิ่งกว่านั้นนะ ตัวอย่างเช่นแสงสว่างในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเราก็เห็นรัศมีใช่ไหมด้านหลัง อีกหน่อยเราก็จะเข้าใจว่าโอ้พระพุทธเจ้าไม่เคยหวงเลยวิชาอีกหน่อยเราก็เห็นแบบตถาคต แต่ไม่ได้เป็นแบบรัศมีบนศีรษะใช่ไหมแต่ก็มีบางคนก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่าห่วงมันก็วิ่งอ้อมเลยวิ่งวู้วู้วู้ครอบตัวเราไว้นะ แต่เราจะไม่ได้เห็นถึงขนาดนั้นมันก็อยู่ที่บารมีว่าแสงของเราจะมีพลังแค่ไหนแต่มีทุกคนอยู่แล้ว แสงสว่างแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แผ่ไปทั่วหมื่นจักรวาล ทำไมอาตมาถึงบอกว่าเราจะต้องเห็นอาการ32คนอื่น ก็เพราะว่าเรามีแสง ขยายได้ตลอดไม่มีวันสิ้นสุดอยู่แล้วเหมือนกับตถาคตแต่ของตถาคตมันออกไกลมากแต่ของเราก็อย่างมากก็รู้ว่านี่ประเทศไหนใช่ไหมไม่รู้แต่ว่ามันไปเองใช่ไหม ถ้าอาตมาบอกมันก็ไปเลยเอาไปพิจารณาขยายออกไป ขยายอย่างไรลองหายใจออกแล้วก็สังเกตแสงที่มันออกไปตามลมออกมันจะขยายออกไปเอง แล้วก็นึกถึงอาการ32ทีนี้ก็เห็นละทั่วโลกเลย แสงสว่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันใดวันหนึ่งเรามาถึงจุดนี้อาจารย์ก็จะพูดเหมือนอาจารย์มนตรีนี่แหละ จิตที่มีสมาธิอย่างลึกย่อมเกิดปัญญา จิตเช่นนั้นจึงก่อรูปที่เขาเรียกว่าจิตตชรูปจิตมันเกิดดับเท่าไหร่ล่ะ กี่โกฏล่ะชั่วลัดนิ้วมือ ซึ่งมีแสงเจิดจ้าหลายรุ่นเขาเรียกว่าจิตตชรูปอันนี้ลึกซึ้งนะถึงเวลาอาตมาก็จะสอนเหมือนกัน ความอยากกระดิกนิ้วกับนิ้วที่มันกระดิกอันไหนมันเกิดก่อนกันความอยากเกิดกระดิกนิ้วเกิดขึ้นทำให้เกิดแสงเกิดขึ้นอย่างเจิดจ้ามหาศาลก็คือปรมัตถธรรม ด้วยแสงสว่างนั่นแหละ ด้วยแสงสว่างของเรานั่นแหละ อันนี้ก็ ปรากฏขึ้นอยู่ในทุกคัมภีร์เลยแต่เราไม่ได้จับต้นชนปลายมาถูกกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมหาวรรคในปฐมตถาคตสูตรก็คือในปฐมเทศนาที่พระพุทธองค์ของเราทรงแสดงไว้ เราจะต้องข้ามวิปัสสนูกิเลสคือการจินตนาการต่อไปจะไม่มีการจินตนาการอีกแล้วถ้าเรามาเดินทางสายนี้อาตมาจะบอกให้ฟังถ้าตั้งใจนะ สามารถแทงตลอดปรมัตถสัจจะสามารถเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เสมือนการเข้าไปอยู่ในห้องมืดๆเราต้องใช้แสงสว่างเพื่อให้เห็นใช่ไหมเหมือนกันเลย การขยายแสงก็เหมือนกัน ที่อาตมาพูดนั่นแหละแต่ตอนนี้เรายังจินตนาการไม่ได้ ถึงเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าปาดมันไปไกลปานนี้ตัว เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอธิบาย การปรากฏ ตามความเป็นจริงในอายตนะหกเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว สมาหิตัสสุ สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริงก็อะไรเล่าชื่อว่าปรากฏตามความเป็นจริงคือจักขุใช่ไหม ผู้ที่เจริญสมาธิก็มีจักขุแหละรู้ว่าจักขุไม่เที่ยง คือจักขุวิญญาณใช่ไหมจักขุสัมผัสบ้าง จักขุมันไม่เที่ยงแน่นอนก็คือจักขุวิญญาณจริงที่เรารับรู้ปุ๊บก็เป็นวิญญาณใช่ไหม ตั้งแต่มนสิการลงมาถึงจิตนะจิตที่รับรู้สิ่งที่มากระทบอันนี้เรื่องราวของเจตสิก จักขุสัมผัส การสัมผัสก็มาจากไหนจากภายนอกสิ่งที่เราต้องการ แม้ความเสวยอารมณ์ที่สุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นจากจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยมีอะไรบ้างอายตนะหกโสตฆานะชิวหากายะมโน อารมณ์ของทวารเหล่านั้นซึ่ง จิตเกิดที่ทวารเหล่านั้นก็คืออะไร ผัสสะปัจจยาเวทนาอาตมาพูดเมื่อคืนนี้แต่อาตมามาตอกย้ำความจริงให้เราทุกคนฟังใช่ไหมว่าอาตมาไม่ได้พูดเอา อยู่ในไหน ลองไปเปิดดู ในปฐมอปริชาน ปฏิชานนสูตรใช่ไหมพระพุทธเจ้าพูดกับใคร นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาและเราจะต้องไปเรียนรู้ อยากรู้ไหมในอรรถกถาพูดอย่างไรต่อไป ความปรากฏเห็นความเป็นจริง เขาเรียกว่าประจักษ์กันได้เลยนะ คือรู้กันได้ ได้แก่ปรากฏชัดเจนเลยคือรู้ได้รับรู้ทางอายตนะ อย่างชัดเจนทุกมโนทวาร เป็นคำตรงกันข้ามกับคำอนุมานนะนี่ ในมหาวรรค เป็นสาระสูตร ข้อไหนเนาะ ที่อาตมาเคยจำอยู่เนาะตอน อาตมาพยายามจำเรื่องแบบนี้แม้กระทั่งข้อนะ น่าจะเป็น360หรือ70 370พระพุทธเจ้าทรงอธิบายพระภิกษุทั้งหลายที่บวชใหม่ควรศึกษาคือ ฝึกให้ดำรงอยู่ในการเจริญสติปัฏฐาน4ใช่ไหม อย่างที่อาตมากำลังฝึกคนใหม่ๆใครที่ไม่เคยเรียนรู้พระธรรมแบบนี้มาเลยยิ่งดีเลย ยิ่งสอนง่ายจะบอกให้ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างยิ่งดี เป็นความง่ายของอาตมาด้วย มีธรรมเป็นหนึ่งเลยพูดขึ้นมา เอโกที่ภูตา มีจิตใจผ่องใสตั้งมั่น มีอารมณ์เดียวเพื่อรู้ยิ่งในสติปัฏฐานสี่ ตามความเป็นจริงใช่ไหม อันนี้ก็จะพูดให้ฟังแค่เรื่องแสง เราจะป้องกันสมาธิของเราได้อย่างไรอยากรู้ต่อไปเอานิดหน่อย แต่สมาธิที่อย่างลึก เท่านั้นยังไม่พอ เพราะว่าการแทงตลอดถึงปรมัตถสัจจะคำว่าปรมัตถ์ก็ยิ่งใหญ่ใช่ไหมที่เราสวดมนต์ปรมัตถบารมีก็คือยิ่งใหญ่อยู่แล้วปรมัตถสัจจะละสัจจะปรมัตถ์ เป็นเรื่องของสุขุมลุ่มลึก เราก็ไม่ควรเสียโอกาสนี้ไปทุกคน ดังนั้นเราจึงสอนลูกศิษย์ก็คือโยคีในสมัยนั้นเขาเรียกว่าโยคีใช่ไหมในคัมภีร์เขียนว่าโยคีอยู่พม่าเขาก็เรียกโยคีทั้งหมด อย่างเราเป็นโยมไปเขาเรียกว่าโยคีโยคี เขาไม่เรียกโยมโยมเนี่ยโยคีโยคี เพิ่มขึ้นให้ป้องกัน ทั้งตนและก็กรรมฐาน ด้วยการเจริญอะไร พรหมวิหารสี่อาตมาให้เมชีน้อยทำอยู่นะ จนถึงสมาธิขั้นฌาน หรือขั้นอุปจารสมาธิ พรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาก็คือเพื่อข่มโทสะแล้วก็พยาบาท ที่ให้สวดอยู่นั้น อย่างที่สองก็คือกรุณา ยังไม่ได้สอนกรุณาก็คือ จงปราศจากความทุกข์อันนั้นเนาะ กรุณาก็เพื่อข่มความมุ่งร้ายและการเบียดเบียน สมมติว่าเราเดินไปอยากทำก็ได้นะขอให้สัตว์ทั้งหลายจงปราศจากความทุกข์ นั่นคือการหวังความมุ่งร้ายเราคิดว่าเราเดินไปเราอาจจะไปเหยียบ มดก็ได้ ไปเหยียบแมงมุม เราต้องกรุณาเขา อย่างที่สามนี่คือมุทิตาเนี่ยมุทิตาก็คืออะไร จงไม่ไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้ว สมบัติในตัวในตนของมนุษย์ของเรามีอะไรหนึ่งหน้าตาสองบุคลิก อันนี้เป็นสมบัติของคนภายนอก เราจะไม่หวงสมบัติของตนนี่ออกบวชแล้วปุ๊บจะไม่หวงทรงผมจะไม่หวงอะไรหลายอย่าง เราจึงต้องทำมุทิตาให้เกิดขึ้นคือเพื่อข่มริษยา ความอิจฉาริษยานะ อย่างที่สี่ก็คืออุเบกขาเพื่อข่มความยินดียินร้ายในสัตว์ทั้งหลายนะพระพุทธเจ้าบอกนั้น ก็คือสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนใช่ไหมใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เราไม่สามารถที่จะไปช่วยเขาให้เขาหลุดพ้นตามเราได้ถ้าเขายังไม่พร้อม เราต้องวางอุเบกขาไว้ก่อนใช่ไหม การที่เราจะบำเพ็ญอุเบกขาพรหมวิหารสี่นี่ก็มีเหตุมีผลแล้วที่อาตมาอยากให้คนทำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมตตาเพื่อข่มโทสะพยาบาท กรุณาเพื่อข่มความมุ่งร้ายในการเบียดเบียน มุทิตาก็คือที่เราสวดสมมุติว่าเราตอนนี้เราไม่ได้สวดกันกรุณามุทิตาอุเบกขาใช่ไหมกรุณาคือปราศจากความทุกข์มุทิตาก็คือจงไม่ไปปราศจากสมบัติที่ตัวเองมี เรามีขนาดไหนเราปล่อยทิ้งให้หมดเลย ไม่เก็บมาไว้ แต่บุคคลที่เจริญแล้วมันจะข่มความริษยาในมุทิตาอุเบกขาก็เหมือนกันโอ้ขอให้สัตว์ ทั้งหลายหรือใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่วางอุเบกขาไปก่อนเอาตัวเองให้รอด ถ้าเราทำได้แบบนี้เราจะข่มความยินดียินร้ายในสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายก็คือมนุษย์ไปด้วยใช่ไหม ด้วยเหตุผลเดียวกันเราจึงสอนโยคีให้เจริญอารักขภาวนาสี่คือจตุ ลักขภาวนาอันนี้อาตมายังไม่เคยสอนที่ไหน คือการรักษาสมาธิอย่างนี้อารักจตุลักขานี่คือการรักษาพรหมวิหารสี่การรักษาอารมณ์ได้ ช่วยได้เลย มันก็มีเหตุผลนั่นแหละที่บางครั้งที่ครูบาอาจารย์อยากให้ทำใช่ไหม เพราะว่าการ รักษาหรือป้องกันสมาธิก็คือการทำพรหมวิหาร จนถึงสมาธิขั้นฌานหรืออุปจารสมาธิอารักขภาวนาสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เพื่อให้เราเมตตานี่คือเพื่อไม่ให้เรา คือไม่ให้ญาติโยมทั้งหลายนี่ ป้องกัน จากญาติโยมนี่อันตราย จากสัตว์อื่นที่ทำให้เมตตานะ สัตว์ร้ายไม่รบกวนหรอก อย่างที่สองก็คืออะไรบ้าง พุทธานุสติเพื่อป้องกันญาติโยมทั้งหลายนี่จากความกลัว และอันตรายจากสัตว์อื่น บางคนไม่มีจริตนี้อาตมาก็ไม่ค่อยสอนพุทธานุสติเป็นบางคน อสุภภาวนาก็เหมือนกัน เพื่อป้องกัน ทุกคนมีราคะ อย่างที่สี่ มรณานุสติ เพื่อกระตุ้นให้โยคีทั้งหลายให้เกิดความสังเวชใช่ไหม ให้เห็นความไม่งามอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันลูกศิษย์นี่จากความเกียจคร้าน คนไหนมีความเกียจคร้านนี่ต้องให้เจริญมรณานุสติเอาแต่ศพไปให้ดูดูแต่ศพพิจารณาตลอดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นด้วยฌานสมาธิหรืออุปจารสมาธิที่โยคีหรือเราทั้งหลายได้เจริญมาก่อนแล้วกรรมฐานเหล่านี้ ก็จะฝึกสำเร็จได้โดยไม่ช้า เพราะฉะนั้น สาเหตุที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติสมาธิคือต้องมีครูบาอาจารย์แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าไม่งั้นไปไม่ถึงอริยสัจ 1 2ก็ไม่เห็น ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งแทงตลอดปรมัตถสัจจะตามความเป็นจริงคือการเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพราะฉะนั้นตถาคตของเราอยากให้เราเจริญสมาธิใช่ไหม เพราะพระพุทธองค์ของเราอยากให้เราเจริญสมาธิผู้ที่เจริญสมาธิแล้วจะรู้และเห็นตามความเป็นจริง พอความหมายของคำว่าสมาธิก็คือการเจริญฌานใช่ไหมคือสัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาถูกทางแล้วหรือยัง